เรียกว่าสิ้นตาคือสิ้นตาหรือว่าสิ้นลายนั่นเองนะคะนำมาบวกกับด้านล่างคือตีนจกค่ะเป็นลายเฉพาะของทางภาคเหนือนะคะเรียกว่าสวยและก็งดงามมากทางภาคเหนือนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีเขาเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีในการสวมใส่ผ้าสิ้นเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นแบบแผนของเขากันนะคะเรียกว่าหัวตัวแล้วก็ตีนค่ะนั่นก็คือการกำหนดทิศทางการสวมใส่สิ้นอย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะสวมใส่กับเสื้อแบบไหนดีจริงๆแล้วถ้าแนะนำอย่างที่แพนสวมใส่ในวันนี้นะคะเรียกว่าเสื้อปัดค่ะก็เขาเรียกว่าได้รับกลิ่นอายจีนมาก็คือเสื้อป้ายนั่นเองสีสันเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะรวมถึงจะเป็นเสื้อกล้ามเสื้อยืดเสื้อคอกลมหรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ตามเนี่ยก็เลือกให้ถูกต้องตามกาลเทศะเหมาะสมต่อ งานที่เราจะไปหรือโอกาสพิเศษต่างๆที่เราจะไปนั่นเองนะคะก็จะได้ดูสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่วันนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้ได้มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะนั่นก็คือกิจกรรมถ่ายภาพของคุณเองค่ะจะเป็นภาพเดี่ยวหรือเป็นภาพกลุ่มก็ได้นะคะโดยการที่สวมใส่ชุดไทยหรือว่าผ้าไทยสวยงามของเรานะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะคะที่ Facebook ของรายการสืบสายใยผ้าไทยอาเซียนค่ะแค่นี้นะคะก็สามารถลุ้นรับรางวัลได้ด้วยเช่นกันค่ะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถร่วมกันบอกต่อถึงผ้าไทยของเราที่สวยและก็งดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะก็เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราด้วยค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
เราก็เดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับตลอดระยะเวลาที่ประเทศไทยและก็ประเทศลาวเป็นมิตรไมตรีกันนั้นนะครับ ทั้งสองประเทศมีความผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น นอกจากนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นแล้วก็เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีถึงผ้าของประเทศลาวสิ่งถักทอทั้งหลายที่เกิดขึ้นในประเทศลาวนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมอันสูงส่งของคนลาวซึ่งสืบทอดมายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวเหนือลาวกลางหรือลาวใต้ก็ดีทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอิทธิพลส่งผ่านกันไปกันมาและที่สำคัญก็คือมีอิทธิพลส่งผ่านเข้าไปสู่ผ้าทอและสิ่งทอในประเทศไทยด้วย แม้ว่าแม่น้ำโขงนะครับจะเป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวก็ตาม แต่แม่น้ำโขงก็ไม่สามารถขวางกั้นพรมแดนของวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศให้แยกขาดออกจากกันได้ เปรียบได้กับเส้นฝ้ายไหมที่ทอสอดประสานเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันทำให้เกิดเป็นผืนผ้า และผืนผ้านั้นก็คือที่มาของ สืบสายใยผ้าไทยอาเซียน